หนึ่งเรื่องใหญ่นะคะ กรณีมีข่าวว่าที่อำเภอปายที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะมีชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวเข้าไปอยู่มากและข่าวบอกว่าเข้าไปเหมือนกับยึดครองพื้นที่คือมันมีบางเหตุการณ์นะคะมีสี่คนที่ไปมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมที่โรงพยาบาล แต่ก็มีการจัดการผลักดันออกนอกประเทศแล้ว แต่มันไปถึงขั้นที่ว่าคนเข้าไปติดป้งติดป้ายอะไรไม่ต้อนรับคนไทย วันนี้นักข่าวถามท่านนายกค่ะ ท่านนายกยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ฟังเสียงดูค่ะ
ท่านนายกค่ะตอนนี้มีดราม่าในโซเชียลค่ะเรื่องอิสราเอลที่ปลาที่ปายอำเภอปายแม่ฮ่องสอนค่ะก็คือตอนนี้มีมีประมาณหลายพันคนเข้าไปอยู่ในแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีการสร้างโบสถ์มีการติดป้ายห้ามคนไทยเข้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนในพื้นที่เองเกิดความไม่พอใจแล้วก็ไม่เห็นด้วยกลัวว่าถ้าบานปลายไปจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศเกิดขึ้นไหมคะเพราะตอนนี้เนี่ย
ค่ะท่านท่านรอง อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโทษทีพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริง
อืม
นะคะถูกไหมคะพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงเดี๋ยวประชาชนฟังแค่ตรงคำถามเดี๋ยวจะเข้มข้นตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงถูกไหมคะ ค่ะเดี๋ยวสุดอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านท่านรองอนุทินจะลงไปดูในพื้นที่นะคะ
คือคุณอนุทินก็หันมากระซิบเลยว่าสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่ แล้วคุณอนุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยค่ะ ก็เป็นหน้างานรับผิดชอบโดยตรงก็ให้สัมภาษณ์อีกรอบเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดรายงานมาแล้วว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด อาจจะมีคนไปปักหลักเพราะชอบบรรยากาศ แต่ไม่มีการมามีอิทธิพลได้
อย่างที่เมื่อกี้ท่านนายกได้แถลงแล้วนะฮะข่าวที่ว่าถึงขนาดว่าห้ามคนไทยเข้ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแผ่นดินไทยนะครับยกเว้นว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรือว่าในสิ่งปลูกสร้างของเขานี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นที่ที่แบบ เป็นร้านเป็น โรงแรมหรือเป็นที่ที่สาธารณะเข้าไปได้เนี่ยแล้วจะมาห้ามคนไทยจะมาปักป้ายอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถ้าถ้าปักเดี๋ยวพวกเราก็ไปเอาออกไม่ต้องกังวลแล้วก็อย่าไปกังวลจนเกินไปบางทีข่าวมัน มาหลายทอดที่แหม อิสราเอลจะมายึดปายเป็นไปไม่ได้นะครับแค่คิดก็ผิดแล้วนะเดี๋ยวท่านนายกสั่งการมาแล้ว นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็รายงานมาว่าสถานการณ์ไม่ได้ไม่ได้ เป็นไปอย่างที่คิดแต่อาจจะมีคนไปปักหลักชอบบรรยากาศชอบอะไรเหมือนสมัยก่อนเกาะสมุยก็ ก็เต็มไปหมดไม่มีนะครับที่จะมามีอิทธิพลได้ก็ดูอย่างที่ภูเก็ตเป็นไงพวก พวกต่างชาติที่พยายามจะมามีอิทธิพลพวกนี้บางทีแค่รู้จักแค่พวกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ คิดว่าตัวเองใหญ่ไปด้วยเดี๋ยวเราจัดการให้หมดอ่ะไม่มีนะครับ
นักข่าวถามว่าเป็นผลพวงมาจากเรื่องนโยบายฟรีวีซ่าหรือเปล่า คุณอนุทินบอกว่าไม่เกี่ยว ฟรีวีซ่ายังไงก็ต้องมีระยะเวลาของมันอยู่แล้วค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวต่อกัน